ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากนางเอกและพระเอกผู้ซึ่งเป็นนินจากลุ่มขั้วตรงข้าม แต่ดันมาแต่งงานกัน เพราะคิดว่าอีกฝ่ายเป็นคนธรรมดา พวกเขาได้เฉลยความจริงต่อกัน และต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ทว่าสุดท้ายแล้วดันจบลงที่พวกเขาจูบกันแบบนัวๆ สวัสดีค่ะลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย เรื่องราวของสามีภรรยานินจาจะเป็นยังไง เรามาติดตามกันต่อใน Ninja ni Kekkon wa Muzukashii ปี สองพันยี่สิบสาม ใน part สุดท้ายกันได้เลยค่ะ หลังจากที่พระเอกและนางเอกได้จูบกันเพื่อเป็นการปรับความเข้าใจสองสามีภรรยาก็มานั่งไล่เรียงกันว่าช่วงที่ผ่านมานั้นพวกเขาได้ทำอะไรไปกันบ้าง และมันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นสั่นคลอน นี่ถือเป็นโอกาสที่จะทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ทางด้านของซูซูเมะเธอถูก stalker คนหนึ่งไล่ตามคอมเมนต์ใน ไอ จี อย่างน่ากลัว แถมยังแอบเอา จี พี เอส ใส่ในกระเป๋าของเธออีก เช้าวันต่อมาพระเอกเสนอให้นางเอกหาตัวผู้กระทำความผิดตัวจริง เพื่อจะทำให้นางเอกนั้นพ้นผิดไปได้ พระเอกไม่อยากจะให้เธอเป็นอันตราย ทั้งสองคนได้กอดกัน ตัดไปที่ทำงานอุระคุงหัวเสียมากๆ ที่มีคนมาคอมเมนต์ ไอ จี นินจาสาวไอดอลของเขาแบบนั้น พระเอกก็เลยได้ฟังเรื่องราวนี้จากอุระคุงด้วยเหมือนกัน ทางด้านของนางเอกเธอได้รับภารกิจจากสายลับ โดยมีซาโยะคอยแอบดูอยู่ จากนั้นซาโยะก็เข้ามาชวนนางเอกไปคาเฟ่ด้วยกัน ถามไถ่ถึงคนที่นางเอกคุยด้วยเมื่อกี้ และทักว่านางเอกดูดีมีสไตล์รูปร่างของเธอก็สูงโปร่งนะ เหมือนจะบอกใบ้ไกลๆว่ากำลังสงสัยว่านางเอกคือคนร้าย ก่อนซาโยะจะจากไป เธอได้ทิ้งท้ายว่าถ้าไม่มีนางเอกขออยู่ข้างๆพระเอกแทนได้ไหม นางเอกตอบว่าเรื่องนั้นต้องไปถามพระเอกเอง หลังจากนั้นนางเอกก็แวะไปรับซูซูเมะที่บ้านของพ่อ หลังรู้มาจากพี่สาวว่าซูซูเมะเนี่ยโดน stalker ติดตาม ขณะเดียวกันพระเอกกำลังตามหาเบาะแสคนร้ายอย่างตั้งใจ ซาโยะได้เข้ามาถามไถ่ถึงเรื่องหย่ากับภรรยา พระเอกตอบว่าตอนนี้ไม่หย่าแล้ว ถ้าเขาไม่มีนางเอกเนี่ยเขาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เขาน่ะจะพยายามต่อไป ตกค่ำนางเอกค่ะได้ทำเมนูปูกับซูซูเมะที่บ้าน สักพักพระเอกก็กลับมาตกใจนิดหน่อยที่นางเอกมีน้องสาวด้วย ในห้องนอนนางเอกนัดแนะกับพระเอกว่าทำตัวให้เป็นพนักงานธรรมดานะ เหมือนกับว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ที่จริงแล้วเธอไม่อยากให้น้องสาวเกี่ยวข้องกับโคกะเท่าไหร่หลังจากนั้นทั้งสามคนก็มานั่งกินปูแสนอร่อยพร้อมกับซาเก้น้องสาวนางเอกค่ะพูดอย่างสดใสว่าเธอเนี่ยชอบดื่มเอามากๆเลย พระเอกกับน้องสาวเข้ากันได้ดีสุดๆ ดื่มไปดื่มมาพระเอกก็เมาหลับไปก่อน สองพี่น้องได้คุยกันถึงเรื่อง stalker ซูซูเมะกลัวว่าจะเป็นพวกอิงะที่สะกดรอยตามเธอหลังรู้ว่าเธอเป็นคนจัดการระเบิดลูกนั้น ขณะเดียวกันซาโยะก็ได้ตามสืบเบาะแสบริกรที่น่าสงสัยก็พบความเชื่อมโยงระหว่างซูซูเมะและบริกรคนนั้นด้วยท่าทางที่พวกเขาน่ะคล้ายกันมากๆ เช้าวันต่อมาพระเอกก็อดไม่ได้ที่จะบอกนางเอกว่า stalker น่ะไม่น่าจะใช่อิงะนะ ขอโทษทีเมื่อวานเผลอไปได้ยินเข้านางเอกบอกที่จริงแล้วน้องสาวของเธอเป็นดาว ติ๊กต็อก แต่ดันแอบตามเธอไปทำภารกิจเพราะอยากจะช่วย เธอไม่อยากให้น้องสาวถูกคุกคามแบบนี้เลย พระเอกยืนยันองค์กรของเขาน่ะไม่น่าจะรู้เรื่องแบบนี้หรอก ยิ่งข้อมูลในเน็ตนะนะสบายใจได้เลย นอกจากนี้ค่ะนางเอกยังได้บอกพระเอกว่าซาโยะน่ะกำลังจับตาดูเธออยู่ซึ่งขณะที่พวกเขากำลังคุยกันซาโยะก็ยังแอบดูอยู่เหมือนกันตัดไปที่ทำงานอุระคุงได้เล่าให้พระเอกฟังว่าเขาน่ะกำลังจะไปแจ้งตำรวจเรื่อง stalker ที่แอบตามนินจาสาวไอดอลของเขาอุระคุงน่ะปลอมตัวไปเป็นแอนตี้แล้วก็ไปหลอกถามคนร้ายคนนั้นจนรู้ว่ามันแอบติด จี พี เอส พระเอกพอรู้เรื่องนี้ก็รีบโทรหานางเอกตอนนี้ซูซูเมะน่ะไม่รับสายน่าเป็นห่วงมากๆและเขากำลังจะไปที่บ้านเวลาผ่านไปสักพักซูซูเมะก็รับสายพระเอกและบอกว่าเธอออกมาซื้อของข้างนอกน่ะพระเอกบอกถ้าอย่างนั้นรีบโยนกระเป๋าแล้ววิ่งหนีไปเลยในตอนนั้นโรคจิตก็ได้โผล่มาอยากจะเอาชีวิตซูซูเมะไว้เป็นแค่ของเขาคนเดียวจังหวะนั้นนางเอกก็มาถึงพอดีเธอทั้งปาชูริเคนอาวุธโบราณของพระเอกและใส่จระเข้ฟาดหางจนคนร้ายน็อกไปช่วยน้องสาวได้ทันเวลาแล้วเรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีซูซูเมะแวะไปที่บานินินเห็นอุระคุงกำลังทำหน้าเศร้าๆเธอบอกว่ามาที่นี่เพื่ออยากจะขอบคุณเขาน่ะถ้าไม่ได้เขาแล้วก็คงจะจับคนร้ายไม่ได้วันนี้เธอจะได้นอนหลับสนิทสักทีขอบคุณนะถ้าอย่างนั้นเธอขอว่าไปก่อนนะอุระคุงอึ้งมากๆนี่คือท่าของนินจาไอดอลสาวของเขานี่ย้อนกลับไปที่พระเอกเขาได้ทำอาหารค่ะให้นางเอกกินเป็นครั้งแรกเธอประทับใจเพราะว่ามันอร่อยกว่าที่คิดเอาไว้ทั้งสองคนกินข้าวกันกุ้งกิ้งดื่มไวน์ไปปรับความเข้าใจกันจังหวะที่กำลังจะจูจุ๊บกันเสียงโทรศัพท์ของนางเอกก็ได้ดังขึ้นซึ่งปลายสายมันเป็นเพลงเตือนภัยของโคกะในตอนนั้นซาโยและยูกิก็โผล่มาที่หน้าบ้านนางเอกรีบไปหลบที่ชั้นสองให้พระเอกรับหน้าแทนพยายามเอาใจช่วยไม่ให้เขาโป๊แตกเพราะว่าพระเอกแสดงละครไม่เก่งซึ่งพระเอกค่ะก็ปฏิเสธอย่างเดียวเลยไม่รู้ว่านางเอกน่ะเป็นนินจาโคกะนางเอกไม่น่าจะทำแบบนั้นได้ซาโยะได้โชว์หลักฐานนางเอกจัดการ stalker คนนั้นแบบผู้เชี่ยวชาญเลยนะรวมไปถึงผู้หญิงที่อยู่กับนางเอกน่ะเป็นคนที่ปลอมตัวเป็นบริกรคนนั้นแน่ๆเกี่ยวข้องยังไงกับนางเอกพระเอกยังปากแข็งบอกว่านางเอกน่ะเป็นแค่คนธรรมดาแต่ซาโยะก็ขอสำรวจบ้านก่อนเธอน่ะพบว่าหม้อเนี่ยยังร้อนอยู่ทั้งสองคนน่าจะเพิ่งกินข้าวกันยังไงก็จะรอถามจากปากนางเอกแล้วก็ขอค้นบ้านหน่อยก็แล้วกันนางเอกที่แอบฟังอยู่เธอก็รีบหนีออกจากบ้านได้ทันซาโยะที่ไม่พบนางเอกอยู่ในบ้านจึงทิ้งท้ายว่าถ้าพระเอกให้ความช่วยเหลือโคกะรู้ใช่ไหมว่าพ่อแม่ของเขาก็จะโดนไปด้วยพระเอกเอ่ยขอเวลาให้เขาจัดการคลี่คลายเรื่องราวทุกอย่างก่อนนะซาโยยื่นคำขาดพรุ่งนี้เที่ยงคืนเขาจะต้องไปรายงานทุกอย่างที่สำนักงานใหญ่ให้เธอได้รู้หลังจากซาโยกลับไปพระเอกก็ไปหานางเอกที่บ้านของพ่อแน่นอนว่าพ่อเนี่ยก็ไม่ต้อนรับพระเอกเลยด้วยความที่เขานั้นเป็นอีงะพ่อบอกแล้วนี่ว่าจะแต่งงานกับใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่อีงะทางเดียวเท่านั้นที่จะจบเรื่องนี้คือทั้งคู่หย่ากันแบบเงียบๆหลังออกจากบ้านค่ะทั้งคู่เนี่ยก็มานั่งตัดพ้อพ่อเนี่ยหัวแข็งเหลือเกินเพราะว่าเกลียดอีงะเข้าไส้จากนั้นทั้งสองคนก็ตกลงว่าจะจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปให้ได้ขณะเดียวกันซาโยะลูกสาวของผู้บัญชาการอีงะด้วยความที่พ่อของเธอไม่สบายเธอก็เลยต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าเธอนั้นเหมาะสมที่จะเป็นผู้สืบทอดเธอจะต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ให้ได้วันต่อมาทั้งนางเอกและพระเอกค่ะถูกสะกดรอยตามจากคนของอีงะพระเอกเป็นห่วงพ่อแม่ก็เลยโทรถามไทยด้วยความที่บ้านไม่ได้รวยมากแต่ต้องพึ่งพาอีงะตั้งแต่รุ่นพ่อ พระเอกก็เลยไม่อยากจะทรยศอีงะหลังวางสายพระเอกก็พยายามจะหลบพวกอีงะที่สะกดรอยตามโชคดีที่พี่สาวของนางเอกช่วยเขาให้หลบหนีไปได้และพาไปเจอพ่อของนางเอกพระเอกยอมรับตามตรงว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยไว้ใจอีงะเท่าไหร่พ่อเล่าเรื่องที่ไม่ชอบอีงะได้ไหมเขาน่ะอยากจะรู้เพราะว่าพวกเราเป็นคนในครอบครัวกันไม่ใช่หรอพ่อตัดสินใจเล่าเรื่องแม่ที่เสียไปคนของอีงะน่ะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้พระเอกไม่อยากจะเชื่อองค์กรของเขาจะฆ่าคนแบบไร้เหตุผลแบบนั้นเลยหรอขณะเดียวกันนางเอกก็ไปเค้นถามเจ้าพ่อค้ายาเกี่ยวกับสสที่เสียชีวิตไปแล้วจังหวะนั้นพระเอกก็ได้โทรหาเธอเขาได้ยินเรื่องแม่ของเธอแล้วนะนางเอกไม่อยากให้พระเอกต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่พระเอกก็ยืนยันว่าจะสู้กับอีงะเขาจะไม่ยอมให้อีงะมาสร้างรอยบาดแผลให้เธออีกเขาจะปกป้องเธอเองนางเอกตอบถ้าอย่างนั้นพวกเรามาสู้ไปด้วยกันเธอก็จะปกป้องเขาเหมือนกันหลังวางสายนางเอกได้หลักฐานมาว่าคนที่ไปรับของในวันเกิดเหตุก็คือยูกิเธอรีบโทรบอกพระเอกก่อนเขาจะเข้าตึกนางเอกไม่อยากให้พระเอกเข้าไปที่นั่นเลยท้ายที่สุดกลุ่มอีงะก็จับตัวพระเอกไปซึ่งแกนนำของเรื่องนี้ก็คือยูกิทางด้านนางเอกร้อนใจมากๆจึงรีบมาที่สำนักงานใหญ่แต่เธอกลับโดนตามล่าพยายามจะหลบหนีแต่ก็ถูกต้อนจนจนมุมโชคดีที่อุระคุงปาระเบิดควันช่วยพลางตัวให้นางเอกหลบหนีไปได้ด้วยเหตุนี้นางเอกจึงได้รู้ว่าอุระคุงเนี่ยก็เป็นอีงะเหมือนกันแต่มาตามสืบเรื่องราวของสสที่เสียไปเขานั้นทำงานอยู่คนเดียวเขาถูกส่งมาให้ฝึกงานที่ไปรษณีย์ก่อนนางเอกแปลกใจมากๆอีงะมีการทำงานคนเดียวด้วยหรออุระคุงยังบอกอีกว่าเขาเห็นนางเอกไปเค้นเจ้าพ่อค้ายาเมื่อกี้ด้วยก็เลยอยากจะร่วมทีมกับนางเอกทั้งสองฝ่ายจะได้แชร์ข้อมูลกันแบบวินวินยังไงล่ะตัดไปที่พระเอกค่ะเขาได้มีโอกาสคุยกับยูกิยูกิน่ะมีความลับอะไรเกี่ยวกับสสที่เสียไปอย่างนั้นหรอและยูกิไม่ได้เป็นคนปลิดชีวิตของสสใช่ไหมยูกิยังไม่ทันจะตอบเพราะว่าโดนเรียกออกไปก่อนย้อนกลับไปที่นางเอกขณะเตรียมตัวพอก็ได้เตือนว่านี่อาจจะเป็นกับดักก็ได้แต่ยังไงก็รีบๆไปช่วยหมอนั่นออกมาเถอะตัดไปที่ยูกิหัวหน้าได้เรียกมาสอบถามพระเอกบอกที่อยู่ของนางเอกแล้วหรือยังยูกิตอบยังไม่ได้พูดเลยแล้วถ้านางเอกไม่ได้เป็นคนทำเรื่องนี้จะเป็นยังไงหัวหน้าเอ่ยก็ต้องหย่าและจบด้วยการตักเตือนอ้อแล้วผู้บัญชาการพ่อของซาโยะล่ะเป็นยังไงเห็นหายไปเลยซาโยโกหกว่าพ่อขอเวลาพักผ่อนหน่อยแต่ที่จริงแล้วอาการของพ่อเธอทรุดหนักกว่าที่คิดวันต่อมาอุระคุงกำลังฝันหวานกับข้อความของซูซูเมะที่ส่งมาบอกว่าเธออยากจะตอบแทนเขาหลังจากที่เธอกลับมาโตเกียวสักพักนางเอกก็โผล่มาจากข้างหลังดุที่อุระคุงนั้นปล่อยให้ตัวเองมีช่องโหว่ในการโจมตีถ้าเขาไม่ระวังตัวแบบนี้เธอจะไม่ร่วมทีมด้วยแล้วนะหลังจากนั้นพวกเขาค่ะก็ไปที่บ้านยูกิอยากจะลองค้นหาข้อมูลที่บ้านดูแต่ก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาทางด้านของพระเอกซาโยะได้เข้ามาคุยด้วยในห้องขังพระเอกยืนยันว่านางเอกน่ะไม่ได้ทำยูกิน่ะเป็นผู้ต้องสงสัยต่างหากซาโยะค้านจะมาโยนให้เพื่อนสนิทแบบนี้ได้ยังไงอยากจะให้เพื่อนเป็นแพ้หรอนางเอกต่างหากที่เป็นคนร้ายพระเอกน่ะเปลี่ยนไปนะหลังจากแต่งงานกับนางเอกก่อนหน้านี้เขาให้ความสำคัญกับพวกพ้องมากกว่านี้พระเอกตอบตอนนี้เขาเคลือบแคลงกับจุดยืนของอีงะแต่กลับไปที่นางเอกเธอบ่นว่าอยากจะลองคุยกับสสท่านอื่นดูจังอุระคุงก็เลยจัดให้นางเอกได้คุยกับสสชั้นผู้ใหญ่แบบง่ายๆราวกับว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโต ซึ่งทั้งคู่ได้ข้อมูลมาว่าสสที่เสียไปแล้วมีปัญหาเรื่องการเงินและมักจะให้คนขับรถที่ไม่ใช่พวกอิงะพาไปที่หนึ่งอยู่บ่อยๆแต่ตอนนี้คนขับรถได้หายตัวไปแล้วไม่รู้อยู่ที่ไหนหลังได้ข้อมูลนางเอกกับอุระคุงก็มานั่งคุยกันซูซูเมะที่กลับมาถึงโตเกียวก็เห็นว่าเขาอยู่กับสาวคนหนึ่งเธอจึงเข้ามาทักด้วยใบหน้าที่มุยๆแต่ทว่าพอเหลือบเห็นหน้านางเอกก็ตกใจมากๆทำไมทั้งสองคนถึงได้มาอยู่ด้วยกันตัดย้อนกลับไปที่พระเอกยูกิได้เอาอาหารมาให้พระเอกถือโอกาสนี้บอกว่าถึงแม้เขาจะมีเรื่องกับอิงะแต่ความเป็นเพื่อนของพระเอกกับยูกิยังเหมือนเดิมนะยูกิตัดสินใจเล่าให้ฟังว่าครอบครัวของเขาน่ะรู้จักกับสสที่เสียไปแล้วเมื่อหนึ่งปีก่อนแต่ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันมากนักทว่าวันหนึ่งสสในฐานะคนรู้จักได้มาขอให้ยูกิเอาของไปส่งให้เขาก็ทำตามไม่อยากจะมีปัญหาแน่นอนว่าเขาไม่ใช่คนฆ่าสสคนนั้นสำหรับเขาก็เหมือนกันนะต่อให้พระเอกทรยศกับอิงะความสัมพันธ์ของพวกเราน่ะมันคนละเรื่องแต่ทว่าถ้าพระเอกหันอาวุธมาใส่อิงะเมื่อไหร่เขาก็จะต้องไล่ล่าพระเอกแต่ว่ามันดีจริงๆหรออายุป่านนี้แล้วจะมาทุ่มเทเพื่อความรักการถูกอิงะไล่ล่าตลอดชีวิตน่ะมันน่าเศร้านะในส่วนของซาโยะเธอถูกนายใหญ่หรือว่าสสโจต่อว่าที่ยังจับตัวนางเอกไม่ได้ในตอนนี้ในฐานะผู้สืบทอดของตระกูลมันเสียชื่อเสียงแต่มาว่ายังไงพ่อของเธอจะต้องฟื้นกลับมาทำงานต่อให้ได้แต่กลับไปที่อุราคุงตื่นเต้นมากๆที่ซูซูเมะเป็นทั้งนินจาและน้องสาวของนางเอกนางเอกแซวซูซูเมะน่ะตื่นเต้นกับความสัมพันธ์โรมิโอกับจูเลียตไม่ใช่หรอซูซูเมะตอบก็ใช่แต่ต้องไม่ใช่กับหมอนี่นะสักพักทีมโคกะก็ได้เอาที่อยู่ของคนขับรถมาส่งให้นางเอกภาพตัดไปที่นางเอกและอุราคุงปลอมตัวเป็นตำรวจไปเค้นถามคนขับรถได้ความมาว่าสสมักจะไปเจอสสเอคนที่เปิดงานอีเวนต์การกุศลวันก่อนซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสงสัยมากๆทำไมสสถึงไปรวมหัวกันแบบนั้นในเวลาเดียวกันนี้หัวหน้าก็ได้สั่งให้เค้นถามพระเอกถึงที่อยู่ของนางเอกโดยใช้วิธีไหนก็ได้จากนั้นซาโยะก็ได้เข้าไปคุยกับพระเอกตัวเธอเองไม่ค่อยชอบองค์กรเป็นใหญ่ห่วยๆนี้สักเท่าไหร่หรอกนะเธอจึงอยากจะเปลี่ยนแปลงถ้าพระเอกคอยช่วยเหลือเธอแล้วก็ต้องทำได้แน่ๆถ้าเขาแต่งงานกับเธอทุกอย่างก็จะคลี่คลายนางเอกจะเป็นอิสระและปลอดภัยตกดึกนางเอกและอุราคุงที่รู้ข่าวว่าพวกนั้นน่ะจะทรมานพระเอกเพื่อจะเค้นถามที่อยู่ของเธอก็ได้โผล่มาช่วยพระเอกแต่พระเอกก็ได้ดึงเธอไปจูบลาก่อนที่เขาจะขังตัวเองไว้ในห้องเดิมพระเอกได้บอกให้เธอหนีไปก่อนเลยดูเหมือนว่าเขาอยากจะยอมรับเงื่อนไขของซาโยะแต่ทว่านางเอกไม่สามารถหลบหนีออกไปได้พ้นเธอก็เลยขอเจรจากับซาโยะแทนตัดไปที่นายใหญ่ปู่ของซาโยะหรือสสโจอาการของลูกชายเนี่ยหนักขึ้นมากๆเขาก็เลยคิดที่จะใช้งานครอบครัวนางเอกอีกครั้งย้อนกลับไปที่นางเอกซาโยได้เสนอให้นางเอกทำภารกิจฆ่าคนคนหนึ่งให้เธอเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับอิสระของพระเอกซึ่งคนคนนั้นก็คือสสเอเนื่องจากภารกิจวางระเบิดในวันนั้นมันผิดพลาดจึงทำให้สสเอยกระดับการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นถ้านางเอกทำพลาดแล้วก็พระเอกจะเป็นคนถูกลงโทษแทนซึ่งเบื้องหลังข้อเสนอนี้ของซาโยะเธอต้องการให้นางเอกมือเปื้อนเลือดและเธอจะไม่ยอมให้นางเอกและพระเอกกลับมาเจอกันอีกครั้งยูกิที่รู้เรื่องนี้ขณะที่เอาข้าวไปให้พระเอกก็ทำหน้าลำบากใจสุดๆแต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรให้พระเอกได้รู้วันต่อมาที่บ้านของพ่อนางเอกอุราคุงได้จุดประเด็นเรื่องที่อิงะต้องการกำจัดสสเอ เพราะเขามีความลับกับสสที่เสียไปหรือเปล่าคนร้ายก็เลยต้องการจะปิดปากหลังจากนั้นก่อนที่นางเอกจะออกไปทำภารกิจพ่อก็ได้ถามว่าคิดดีแล้วใช่ไหมนางเอกยืนยันว่าเธอจะไปยังไงมันก็ผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่พวกเขาแต่งงานกันพ่อบ่นเธอเนี่ยไร้เดียงสาเหมือนใครกันนะนางเอกตอบกับพ่อยังไงล่ะพ่อเอ๋ยถ้าอย่างนั้นต้องมีชีวิตกลับมาให้ได้นะตามวิถีของนินจาเกียรติของนินจาคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องมีชีวิตกลับมาหาเจ้านายให้ได้ทางด้านของพระเอกเขาได้ยินคนเฝ้าประตูเมาถึงความสวยของนางเอกก็แอบโมโหนิดหน่อยสักพักอุราคุงก็ได้โผล่มาช่วยเหลือพระเอกอยากจะให้พระเอกไปหยุดนางเอกไม่ให้กำจัดสสเอถึงแม้พระเอกจะตกใจนิดหน่อยที่อุราคุงนั้นก็เป็นอีงะเหมือนกันแต่เขาก็ต้องไปทำภารกิจทางด้านของยูกิที่วิ่งตามพระเอกออกมากะจะปาคู่ในสกัดสักหน่อยแต่ก็เปลี่ยนใจทำเพื่อนสนิทอย่างพระเอกไม่ลงสุดท้ายก็บอกลูกน้องไปว่าพระเอกไปทางอื่นแล้วในส่วนของซาโยะเธอไม่ยอมแพ้เรื่องนี้ก็เลยขออนุญาตหัวหน้าให้ชักดาบเพื่อตอบโต้นางเอกได้ไหมตัดไปที่บนเวทีสัมมนาของสสเอเขาเกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหันซูซูเมะจึงเนียนผสมโรงเป็นทีมงานพาเขาไปที่โรงพยาบาลซึ่งพี่สาวก็ได้เตรียมรถเข็นมารอเอาไว้แล้วทางนี้พอได้จังหวะสองสาวก็ได้จัดการบริการค่ะจนล้มไปและพาสสเอไปที่โรงนาแห่งหนึ่งเพื่อจะสืบสวนซึ่งสิ่งที่ทำให้สสปวดท้องนั่นก็คือซูซูเมะแอบผสมยาอะไรบางอย่างใส่ลงไปในชาเขียวจากนั้นนางเอกก็ได้เค้นถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่สสไม่ยอมบอกเธอก็เลยฉีดยาสลายกล้ามเนื้อซึ่งมันจะทำให้เลือดออกจนหมดตัวต่อมน้ำเหลืองบวมและตายในที่สุดสามสาวบิวให้สสเอค่ะกลัวมากๆสุดท้ายเขาก็จะยอมเปิดปากบอกตัดไปที่ยูกิพยายามจะหยุดซาโยที่หัวร้อนทำไมเธอถึงต้องตามไล่ล่าทุกคนขนาดนี้มันเป็นเพราะพระเอกเลือกนางเอกใช่ไหมเธอหึงอย่างนั้นหรอเธอนิ่งไปก่อนจะตอบว่าเธอเป็นผู้สืบทอดต่างหากก็เลยต้องทำตัดย้อนกลับมาที่สสเอได้บอกนางเอกว่าสสที่เสียชีวิตไปได้เสนอขายข้อมูลสามล้านเยนซึ่งข้อมูลตัวนี้จะเป็นต่อในการชนะการเลือกตั้งได้ส่วนหมู่บ้านที่ไปบ่อยๆนั้นมันจะเป็นการก่อสร้างบนที่ดินที่มีกัมมันตรังสีเป็นการหลอกลวงชาวบ้านว่านี่จะเป็นการสร้างอนาคตสดใสให้แต่สสที่ตายไปแล้วต้องการจะหาหลักฐานมาเล่นงานสสอีกฝ่ายนางเอกจึงโยนยาถอนพิษทิ้งก่อนจะเฉลยว่าที่จริงเธอฉีดกลูโคสให้แต่คราวหน้าเธอจะฉีดยาพิษจริงๆให้กับสสที่ทำเพื่อประโยชน์ตัวเองจากนั้นพระเอกก็ได้โผล่มาเขากลัวว่านางเอกจะฆ่าสสเอจริงๆนางเอกบอกว่าแค่จะจัดฉากเฉยๆไม่ได้จะฆ่าจริงๆพระเอกโล่งใจก่อนจะจูงมือนางเอกไปที่หมู่บ้านดังกล่าวส่วนซูซูเมะก็ได้บอกพ่อว่าอุระคุงจะเป็นคนไปตามหาไซโตะให้เองมีจุดสังเกตไหมว่าชายคนนั้นเป็นแบบไหนพอบอกตรงฝ่ามือชายคนนั้นจะมีรอยแผลเป็นอยู่อุระคุงก็เลยลองค้นหาข้อมูลดูเขาจำได้ว่าตอนเด็กๆที่งานปาร์ตี้มีคนที่มีรอยแผลเป็นที่มือเอามือมาแตะบนหัวเขาด้วยความเอ็นดูแต่พอลองตรวจสอบรายชื่อแล้วไม่มีคนชื่อไซโตะเลยอาจจะเป็นการปลอมชื่อขึ้นมาก็ได้ทางด้านของนางเอกพอไปถึงหมู่บ้านเธอก็ปลอมตัวเป็นยูทูบเบอร์เพื่อจะไปหลอกถามชาวบ้านและก็ได้ความมาว่าช่วงนี้มีคนดังมาที่นี่นั่นก็คือสสโจและนั่นทำให้พระเอกอึ้งไปเพราะสสโจ คือปู่ของซาโยะขณะเดียวกันอุระคุงก็ได้ข้อมูลจากพ่อแม่ถึงคนที่ชื่อไซโตะและนั่นก็ทำให้เขาพูดไม่ออกเหมือนกันตกค่ำพระเอกและนางเอกไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่บ้านของสสที่เสียชีวิตไปแล้วคนร้ายอาจจะใช้ช่องลมนี้ลอดเข้ามาเพื่อปลิดชีวิตซึ่งช่องมันเล็กมากๆเลยก่อนที่ทั้งสองคนจะออกจากบ้านซูซูเมะได้ไลน์บอกนางเอกว่าสสโจคือคนที่ฆ่าแม่ของเรานั่นเองย้อนกลับไปที่อิงะซาโยะได้ทำการขโมยอาวุธออกไปใช้งานสสโจหัวเสียมากๆเพราะถ้าหลานสาวทำอะไรที่หัวร้อนขึ้นมาอาจจะทำให้เกิดปัญหาทีหลังก็ได้ตัดไปที่ซาโยะเธอได้ปาคุไนใส่นางเอกขณะกำลังหลบหนีออกจากบ้านสสซึ่งพระเอกที่เห็นก็รีบเอาตัวบังเอาไว้นางเอกกรีดร้องด้วยความตกใจก่อนภาพจะตัดไปที่หลายวันต่อมาพระเอกได้ตื่นขึ้นโดยที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรถึงแก่ชีวิตตอนนี้เขากับนางเอกหลบมาพักที่บ้านพี่สาวชั่วคราวนางเอกไม่อยากจะบอกพระเอกว่าคนที่ปาคู่ในน่ะคือซาโยะเธอก็เลยเก็บเรื่องนี้เอาไว้ระหว่างนั้นนางเอกกับพระเอกก็ได้มีเวลาบ่นกันตอนทำอาหารตอนกินข้าวตามภาษาคนที่มีความคิดต่างกันแต่กระนั้นก็ถือเป็นสีสันของชีวิตคู่และการหนีมาแบบนี้ก็เป็นโอกาสที่ทำให้ทั้งคู่ได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวในวัยเด็กของกันและกันรวมไปถึงฝันกันเอาไว้ว่าหลังจบเรื่องราวทั้งหมดก็จะได้ไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุขวันต่อมานางเอกกับพระเอกก็ต้องออกเดินทางแต่ทว่าพวกเขาก็โดนพวกอีงะดักเล่นงานระหว่างทางโชคดีที่ป้าหัวหน้างานของนางเอกได้โผล่มาช่วยเอาไว้นางเอกตกใจมากๆไม่คิดว่าป้าจะเป็นนินจาเหมือนกันแถมยังเป็นเพื่อนสมัยเด็กของพ่ออีกด้วยหลังจากนั้นนางเอกก็ได้รับที่อยู่ของตระกูลซาโยะแต่ก่อนที่จะไปซูซูเมะเอากล้องวงจรปิดที่พ่อได้มาจากรถช่างแอร์ในวันเกิดเหตุให้นางเอกได้ดูซึ่งในนั้นมีหน้าคนร้ายตัวจริงอยู่ทั้งคู่ตกใจมากๆไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้ภาพตัดไปที่นางเอกและพระเอกค่ะได้ไปที่บ้านของสสโจซึ่งสสก็จะบังคับให้นางเอกใช้วิชาชุบชีวิตกับลูกชายที่เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายถ้าไม่ทำแล้วก็พวกเธอจะไม่มีทางหนีออกจากที่นี่ได้นางเอกสาวไส้สสโจที่ทำความผิดเพื่อให้พรรคพวกตัวเองได้เป็นนายกไม่ว่าจะเป็นการสร้างหมู่บ้านบนพื้นที่กัมมันตรังสีฆ่าสสเพื่อปิดปากรวมไปถึงการฆ่าแม่ของเธอหลังจากที่พ่อทำภารกิจไม่ให้อิงะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนซาโยตกใจมากๆที่ได้ยินเรื่องนี้นางเอกยังได้บอกอีกว่าเธอไม่สามารถใช้วิชาชุบวิญญาณได้อีกแล้วเพราะว่าเธอใช้ชุบชีวิตพระเอกหลังจากถูกคุณนายอาบยาพิษเมื่อห้าวันก่อนถ้าเธอทำอีกแล้วก็อาจจะเสียชีวิตก็ได้สสโจไม่สนเรื่องหลอกเด็กแบบนี้หรอกนางเอกไปชุบชีวิตเดี๋ยวนี้เลยนะพ่อของหลานน่ะจะเป็นชายที่ยืนบนจุดสูงสุดของทุกคนพระเอกโวยวายสิ่งที่สสโจทำเนี่ยมันขัดกับวิธีของอิงะสสโจเป็นฆาตกรฆ่าคนเป็นผักปลาใช้ชีวิตของคนอื่นเป็นเบี้ยจากนั้นนางเอกก็ได้โชว์กล้องวงจรปิดที่บันทึกหน้าของซาโยในที่เกิดเหตุเธอใช้ช่องลมเป็นการเข้าไปลอบสังหารสสทุกคนอึ้งมากๆที่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้สสโจอยากจะให้ซาโยยืดอกรับเรื่องราวทั้งหมดเธอน่ะจะต้องทำเพื่อพ่อการจะเป็นผู้สืบทอดผู้หญิงนะนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกจังหวะนั้นเองลูกน้องของสสโจ ก็ได้โผล่มาจับตัวนางเอกและพระเอกเอาไว้แต่ยูกิก็ได้เข้าร่วมต่อสู้เคียงข้างพระเอกและนั่นทำให้พวกเขาได้มีโอกาสสู้กลับรวมถึงพ่อของนางเอกที่มาซ่อนตัวอยู่ที่นี่แล้วก็ได้โผล่มารับมือกับสสโจเป็นการแก้แค้นส่วนนางเอกก็ได้จังหวะคุยกับซาโยะเธอเสียใจมากๆที่ถูกปู่หักหลังแบบนี้นางเอกบอกแน่นอนว่าให้อภัยซาโยะไม่ได้แต่ว่าซาโยะแก้ไขให้มันถูกต้องได้นะตัดย้อนกลับไปที่พ่อของนางเอกต่อว่าสสโจที่ทำเพื่อประโยชน์ตัวเองเหยียบชีวิตของคนอื่นเพื่อจะทำให้อิงะสูงส่งสสโจเชื่อว่าผู้นำน่ะต้องทำทุกอย่างได้เขาจะทำให้อิงะอยู่ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายด้วยความเก่งของพระเอกและยูกิลูกน้องของสสโจเนี่ยก็ถูกน็อกไปหมดพ่อของนางเอกลดอาวุธมีดลงเพราะว่าสสโจไม่ได้ดำเนินชีวิตตามวิถีของนินจานางเอกเอ่ยนินจาน่ะต้องคอยปกป้องผู้คนโดยไม่มีใครสังเกตเห็นได้นั่นคือหัวใจของนินจาการเสียสละเพื่อปกป้องแต่สสโจทำสิ่งตรงกันข้ามเพื่อปกป้ององค์กรยังมีหน้ามาภูมิใจอีกหรอสสโจพูดไม่ออกในตอนนั้นเองอุระคุงก็ได้โผล่มาบอกกำลังเสริมของอิงะมาแล้วนะหลังจากรู้เรื่องทุกอย่างด้วยเหตุนี้นางเอกก็ได้จูบลาพระเอกจากนั้นก็หายตัวไปรวมถึงสสโจก็เหมือนกันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเวลาผ่านไปสักพักซูซูเมะได้ปลอมตัวเอาของไปให้พระเอกซึ่งในนั้นมีใบหย่าที่นางเอกส่งมาให้พร้อมกับจดหมายขอโทษที่เธอต้องทำแบบนี้เธอไม่สามารถทำแบบนี้ต่อหน้าพระเอกได้หรอกตอนที่พระเอกบอกว่าจะทิ้งทุกอย่างเพื่อเธอเธอดีใจมากๆเลยนะแต่นั่นมันก็คงเป็นไปไม่ได้อิงะกำลังอยู่ในความลำบากรู้ว่าพระเอกคงจะทิ้งอิงะไปไม่ได้หรอกเพราะว่าพวกเราน่ะเป็นคู่รักกันแต่งงานกันเพื่อใช้ชีวิตตามปกติพวกเรายึดติดกับคำนี้มากันไปไหมนะบางครั้งเราก็อาจจะต้องทะเลาะกันจนมองหน้ากันไม่ได้หรือการแต่งงานก็อาจจะไม่สมหวังเสมอไปซึ่งความผิดหวังเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นนินจาก็ได้หากวันไหนอิงะและโคกะไม่ได้เป็นศัตรูกันแล้วพวกเรามาใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนคนทั่วไปกันเถอะนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช้ชีวิตเอาตัวรอดและถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เธอเชื่อว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งอย่างแน่นอนและวันเวลาก็ผ่านไปอีกสองปีสสเอถูกไล่ออกซาโยะถูกตำรวจจับพ่อของซาโยะป่วยตายและสสโจก็ได้หายตัวไปรวมไปถึงครอบครัวของนางเอกก็ด้วยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทุกอย่างได้กลับมาเป็นปกติครอบครัวของยูกิยังคลึกครื้นเหมือนเดิมแถมลูกอีกหนึ่งคนหลังจากนั้นผู้นำคนใหม่ของอิงะก็ได้เข้ามารับตำแหน่งซึ่งเธอเป็นผู้หญิงค่ะเธอได้ประกาศยกเลิกระบบชนชั้นในอิงะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหลังเลิกงานพระเอกยูกิและอุระคุงได้มานั่งที่บาร์นินินเมากันถึงซูซูเมะที่ยังทำ ติ๊กต็อก อยู่นอกจากนี้อุระคุงยังได้ผูกมิตรกับโคกะคนหนึ่งที่เพิ่งจะจบเภสัชเธอคนนั้นชอบกินปูและสาเกมากที่สุดในโลกเลยฟังแล้วดูคุ้นๆไหมคะตัดมาที่ในช่วงวันหยุดพระเอกได้ออกไปตั้งแคมป์เหงาๆคนเดียวนั่งซึมซับบรรยากาศสักพักก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งโผล่มาและเธอคนนั้นก็คือนางเอกนั่นทำให้พระเอกยิ้มออกมาได้ทั้งสองคนได้กอดกันอย่างคิดถึงและซีรีส์ที่มีทั้งหมดสิบตอนก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับลาวีนะคะเรื่องนี้ค่อนข้างสนุกเลยดูเพลินมีทั้งความรักตลกและการสืบสวนลาวีค่ะชอบการแซะของนางเอกถึงฝั่งอิงะที่คร่ำครึหัวโบราณสุดๆแต่ในตอนท้ายก็ได้เปลี่ยนแปลงองค์กรไปในทางที่ดีปรับองค์กรให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยแล้วเพื่อนๆล่ะคะเดากันถูกไหมว่าใค เป็นคนที่ฆ่าสอสอตอนต้นเรื่อง หรือเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นในซีรีส์เรื่องนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกัน รออ่านแล้วก็รอตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ และลาวี่ สเตชั่นสถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ บ๊ายบาย